ท่านประธานหอการค้า จังหวัดสมุทรสาคร นะครับ แล้วก็ท่าน ผู้แทนนะครับ ของ เช่นเดียวกันนะครับรอบคัดเลือกของตัวแทนภาคเหนือ นะฮะซึ่ง ทั้งสองทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเราก็มาเรียกชื่อ มหาชัยเกมแล้วก็กีฬาอาวุโสแห่งชาติ เราก็เรียกสาครบุรีเกมนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงทราบแล้วนะครับว่า เราจะ
ท่านผู้ว่าได้กล่าวแล้วว่าเราคงอยากเห็นคนสมุทรสาครไปชมไปเชียร์กันเต็มสนามทุกสนามนะครับวันที่ 5 ถึงวันที่ 14 นะครับพฤศจิกายนเป็นกีฬา
เด็กๆน้องๆหนูๆในจังหวัดสมุทรสาครกันด้วยค่ะและเรียกได้ว่าคว้าแชมป์มาได้นะคะโดยทีมมีการเข้าร่วมการแข่งขัน
สมุทรสาครนะครับหมายเลข9ทีมลำดับที่2นะครับ สมุทรปราการ4นะครับ หมายเลข1นะครับ ต่อไปจังหวัดระยองครับ